สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ ผมจะมาสอนการทำ lab VRF นะครับ VRF ก็มาจาก Virtual Routing and Forwarding นะครับ คุณสมบัติก็คือเราจะจำลองว่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ มี Routing Table งาน Routing Table ได้ ตามภาพนี้นะผมวาดไว้คืออย่างด้านบนนะครับเป็น อาร์ หนึ่ง เอช คิว นะครับ ด้านขวา อาร์ หนึ่ง branch นะครับ ข้างล่างเป็น อาร์ สอง เอช คิว สองกันใหญ่นะครับ ข้างล่างจะเป็น อาร์ สอง branch เหมือนกัน ทีนี้เราเตอร์ตัวกลางเนี่ยผมจะเป็นเราเตอร์ ไอ เอส พี เจ้าหนึ่ง เสมือนคือเราเตอร์ตัวนี้จะมีเราเตอร์อยู่ใน สอง ตัวนะครับนะก็เป็นเป็น virtual routing and switching นั่นเอง หรือเสมือนว่ามี routing table อ่าสอง routing table นะครับเอาผมให้ดู config ของ อาร์ หนึ่ง ก่อนนะครับ อาร์ หนึ่ง เราก็ config ปกติธรรมดานะครับผมจะให้ดูนะครับ show running อาร์ หนึ่ง ให้ดูนะครับ ตัว อาร์ หนึ่ง เอช คิว อาร์ สอง เอช คิว นะครับ อาร์ หนึ่ง branch แล้วก็ อาร์ สอง branch นะครับ จะ config เหมือนกัน ก็คือ config ปกติ ผมจะ config VRF ไปตรง router ไอ เอส พี ตัวเดียวนะครับ โอเครอแป๊บหนึ่งให้ดูนะครับว่ามี config อะไรบ้างนะครับให้ดูนะครับ ตรง interface ก็ set ไอ พี ปกตินะครับ สร้าง ไอ พี ไว้ตามนี้นะนะครับ ไอ พี ไว้ ส่วน routing ผมก็ใช้ โอ เอส พี เอฟ นะครับ ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ธรรมดานะครับ ประกาศทุก network ไปเลยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้เซตเหมือนกัน แล้วก็จะเล่น config VRF ที่ตัว Jodoi ไอ เอส พี ตัวเดียว อ่ะผม config ให้ดูนะครับโอเค เริ่มตั้งแต่นะครับอ่ะโชว์ ไอ พี เราให้ดูก่อนว่ายังไม่มี config นะครับ ตอนนี้ routing table ว่างเปล่าตัวน้อยใหม่นะครับ routing table ไม่มีอะไรนะครับยังไม่มี show ไอ พี interface brief นะครับ ยังไม่มีนะครับแบบนี้ก็ให้ให้อ่าเพิ่มเติมนะครับ ทางขวามือเนี้ยสวิตช์ตัวนี้ให้ดูนิดนึงต่อคนที่ทำกับตามนะครับ สวิตช์ตัวนี้ต้องมีการกำหนดนะครับ ตรงนี้เป็น trunk นะครับ port หนึ่งเป็น trunk port สองเป็นในยี่สิบ port สามเป็นสามสิบนะครับ ตามนี้ด้วย ถ้าเกิดจะทำตามนะไม่เดี๋ยวไม่ work เข้ามาพื้นตรงนี้ผมจะแบ่งเป็นสองท่อขึ้นมา โอเคอ่าเริ่มทำนะครับ เอาตั้งแต่ step ที่หนึ่งสร้างนะครับ ไอ พี VRF ผมตั้งชื่อว่า อาร์ หนึ่ง แล้วกัน สร้างขึ้นมา แล้วก็ ไอ พี VRF สอง อาร์ สอง คือง่ายๆคือตั้งตั้งชื่อนะครับ VRF ขึ้นมา ผมตั้งชื่อ อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ขึ้นมา นี่เป็น step ที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ไปกำหนดว่า interface ไหนอยู่ VRF หนึ่ง บ้าง ตอนนี้ผมตั้งชื่อ VRF ไว้ RF ชื่อ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ขั้นตอนต่อไปก็ต้องไประบุพอร์ตนะครับ ระบุพอร์ตว่าพอร์ตไหนอยู่ VRF อาร์ หนึ่ง บ้าง พอร์ตไหน อยู่ VRF อาร์ สอง บ้าง ซึ่งตัวนี้นะครับผมให้ G ศูนย์ ศูนย์ อยู่ของ อาร์ หนึ่ง แล้วก็อันนี้ G ศูนย์ทับสองจุดหนึ่ง อยู่ของ อาร์ หนึ่ง ส่วน G ศูนย์ทับหนึ่ง อยู่ของ อาร์ สอง นะครับ G ศูนย์ทับศูนย์ทับสองจุดสอง อยู่ของ อาร์ สอง อ่าเริ่มทำเลย แล้วก็จะได้ P ตาม ตามนี้นะ exit ออกไป interface อ่า G ศูนย์ทับศูนย์ ไว้ใส่ครับ ไอ พี VRF forwarding for นะครับ ตั้งชื่อ อาร์ หนึ่ง ก็ อาร์ หนึ่ง นี้ไป ไอ พี address ก็ใส่ สิบ ดอท สิบ ดอท สิบ ดอท สอง สองห้าห้า สองห้า สองห้าห้า ดอท สองห้าสอง นะครับ แล้ว exit ออกไป interface G ศูนย์ทับหนึ่ง ทำเหมือนกันนะครับ แต่ของ อาร์ สอง แล้วก็ ไอ พี เป็นตัวนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบ ดอท สิบ นะครับ โอเค exit แต่ผมก็ให้ทีแล้วนะ interface G ศูนย์ทับสอง ดอท หนึ่ง นะครับ encap dot หนึ่ง q ยี่สิบ ผมสร้าง dot หนึ่ง q ยี่สิบ ไว้นะครับ แล้วก็ อ่า ไอ พี นะครับ VRF ของ อาร์ หนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็ ไอ พี address คือต้องใส่ตามลำดับนี้นะครับ เพราะถ้าใส่ ไอ พี ก่อนมันจะฟ้องนะครับ อันนี้เป็น สิบจุดห้า พอถ้าเราใส่ พอถ้าเราใส่ตัว ไอ พี ก่อนที่ระบุ VRF มันจะฟ้องนะครับ เริ่ม อันนี้ ศูนย์จุดสอง นะครับ encap dot หนึ่ง q ก่อน อันนี้ของ แวน สามสิบ โอเค แล้วก็ ไอ พี VRF ของ อาร์ สอง ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ไอ พี เป็น สิบจุดสิบสาม นี่ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือไปใส่ ไอ พี ที่ interface แต่ว่าให้เพิ่มว่าระบุด้วยว่า อยู่ VRF เท่าไหร่นะครับ อ่ะนี่ขั้นตอนที่สองนะครับแต่ผมก๊อปไปดูว่าขั้นตอนที่สองทำอะไรบ้าง เพราะเดี๋ยวทำตามได้ดู Notepad ผมไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ encap dot one q ด้วย สร้าง sub interface เหมือน inter VLAN นะครับ โอเค อ่านี่ขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งกำหนดชื่อ VRF ขั้นตอนที่สองคือใส่ ไอ พี ที่ interface แต่เพิ่มเพิ่ม command นี้เข้าไปด้วยนะครับระบุว่า interface ไหน อยู่ VRF เท่าไหร่นะครับ แม้แต่ sub interface ต้องใส่เหมือนกัน แต่ถ้า sub interface ยังลืมใส่ encap dot one q ด้วยนะครับมีงานเท่าไหร่ก็ว่าไปต่อไปขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่สามคือทำ routing แล้วนะครับในสามทำ routing routing ผมใช้ โอ เอส พี เอฟ นะครับ routing ใช้ โอ เอส พี เอฟ โอ เอส พี เอฟ area ศูนย์ผมเซตให้ทั้งสี่ตัวนั้นแล้ว ผมก็เข้าไปนะครับเพียงแต่เพิ่มนิดนึงก็พิมพ์ router นะครับ โอ เอส พี เอฟ process ผมเอาเป็น process ยี่สิบแล้วกันนะ VRF อาร์ หนึ่ง อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ที่มีคนถามว่าทำไม process ไอ ดี ของ โอ เอส พี เอฟ แตกต่างกัน ก็ตรงนี้แหละทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ผมก็ประกาศเลยนะครับ network เอาประกาศแบบ full ไปเลยนะ area ศูนย์นะครับ ทีนี้เพิ่ม option พิเศษเข้าไปด้วยนะครับ option พิเศษไปด้วยของ Cisco นะครับ VRF Lite เข้าไปด้วยนะครับ นี่นี่เพิ่ม option พิเศษเข้าไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าคู่ใครคู่มันนะอ่ะอีก process หนึ่งนะ up นะครับ ตอนนี้ของตัว อาร์ หนึ่งนะ up แล้ว VRF อาร์ หนึ่ง up แล้วผมทำต่อ VRF อาร์ สอง ต่อ แต่ว่าต้องเปลี่ยน process นะครับ process ห้ามซ้ำกันนะครับหรือว่า process ใคร process มันนะ command เดียวกันนี่แหละครับ โอเค อันนี้ของ อาร์ หนึ่ง นะครับ มี option VRF Lite ให้ด้วยนะครับนี่ขั้นตอนที่สามนะครับเดี๋ยวขอก๊อปไปก่อนนะครับ โอเคครับฝั่ง วี เอฟ สอง ก็อัพนะเหมือนกัน โอเค อ่ะนี่ขั้นตอนที่สามนะครับอ่ะมาดูผลนะครับ ดูผลว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราโชว์ ไอ พี เราอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมนะครับ โชว์ ไอ พี เราไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น มันต้องโชว์ไงครับ โชว์ ไอ พี เรา VRF ของ อาร์ หนึ่ง คือจะแยกของใครของมันนะครับ โอเคครับ ตัว O ขึ้นมาแล้วหรือระบุ โอ เอส พี เอฟ อย่างเดียวก็ได้นะครับตรงนี้นะ ตัวนี้โอเคเห็นแล้ว โทษทีครับ อ่ะอันนี้คือผล นะครับ อ่ะดูของ อาร์ สอง มั่ง VRF อาร์ สอง มั่งนะครับ Routing Table แยกกันนะครับ ของใครของมันนะครับของมัน เห็นไหมครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ หนึ่งเก้าสองแปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าสองแปด ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ routing table ของใครของมันนะใครของมัน นะครับ จะไม่เกี่ยวกัน โชว์ ไอ พี route ธรรมดาไม่เห็นนะครับ เพราะที่ผมบอกว่า routing table ของใครของมันนะครับ โอเค การ ping ก็เหมือนกัน เรา ping เนี่ย ping อย่างนี้นะไม่ไม่ได้นะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ดอทสามสิบจุดหนึ่ง เนี่ย ping ไม่ได้ นะครับ ping ไม่ได้ นะครับ ต้องระบุว่า ping ของ VRF ตัวไหน นะครับ อันนี้ ping ไม่ได้ นะครับ ping ไม่ได้ แต่ทำเอาเห็นไหมครับ ทำเอา ping ไม่ได้ โอเคไม่ได้นะครับ อ่ะผมจะ ping ของตัว VRF อาร์ หนึ่ง อันนี้คือโชว์ ไอ พี route VRF อาร์ หนึ่ง โอ เอส พี เอฟ นะครับอ่ะผมจะ ping ยี่สิบจุดหนึ่ง นะ ping นี่นะครับ ping VRF อาร์ หนึ่ง หนึ่งเก้าสอง ดอทหนึ่งหกแปด ดอทยี่สิบ ดอทหนึ่ง เห็นไหมครับ ping ได้ <coughs> อ่ะดูของ อาร์ สอง มั่ง นะครับ ping เหมือนกันเบอร์สามสิบแต่ว่าเป็นของ อาร์ สอง จะ ping ของ routing ตัวไหนก็ต้องใส่ตัวนั้นนะครับ อันนี้ สามสิบจุดหนึ่ง ไป เห็นไหมครับ โอเคสำเร็จนะครับอ่ามาดูของตัว นะครับ ของตัว อาร์ หนึ่ง เอช คิว นะครับ อาร์ หนึ่ง เอช คิว ก็คือ นะครับ เอช คิว นะครับ ตัวนี้โชว์ ไอ พี route ปกติ คือฝั่งฝั่งปลายทางปกตินะครับ อ่ะโชว์ ไอ พี route โอ เอส พี เอฟ อย่างเดียว นะครับ เดี๋ยว อาร์ หนึ่ง ผมจะ ping มาที่ตัวนี้นะครับ loopback นี่เลย ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ ping หนึ่งเก้าสอง ดอทหนึ่งหกแปด ดอทยี่สิบ ดอทหนึ่ง เห็นนะครับสำเร็จนะครับ โอเค ทบทวนนะครับ มี สาม ขั้นตอนนะครับ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งสร้าง VRF ขึ้นมาก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สอง ใส่ ไอ พี ที่ interface ต่างๆ แต่ว่าเพิ่ม command ว่า interface ไหน ยู เอฟ ชื่ออะไร ก็ตั้งชื่อ VRF อาร์ หนึ่ง ก็ต้องใส่ forwarding VRF forwarding อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ตามลำดับนะครับ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามก็ทำ routing นะครับ routing เห็นไหมครับ process ไอ ดี ไม่เหมือนกัน VRF คนละชื่อนะครับเราก็เพิ่ม option VRF Lite ของ Cisco ด้วย โอเคครับ ก็วันนี้หวังว่าคงเข้าใจ VRF พอสมควรนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ ก็เราเตอร์ตัวเดียวเนี่ยสามารถมี routing routing table ในหลายอันได้นะครับเราแค่กำหนดว่า interface ไหนเป็นของเราเตอร์ตัวไหนแค่นั้นเอง ยิ่งถ้าเราเตอร์มี interface เยอะๆ ก็ไม่ต้องแบ่ง sub interface ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ พบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับ Jodoi Training Center หรือ jodoi dot org และ jodoi dot com โอเคครับ สวัสดีครับ